ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะยายเอียดมาอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือลูกหมากจองพี่น้องนะคะ ลูกหมากจองหรือว่าลูกสำรองนะคะนี่พี่น้อง ลูกหมากจองหรือว่าลูกสำรองเนาะ ก็มีหน่วยดีหน่วยเสียเป็นธรรมดานะคะ นี่พี่น้องนะคะ ยายเอียดจะพามาแช่นะคะ จะพามาแช่แล้วก็จะพาทำของหวานนะคะ วุ้นกะทิหมากจองนะคะพี่น้อง วุ้นกะทิหมากจองนะคะ เดี๋ยวมาดูกับยายนะคะว่า เขาทำกันยังไงนะคะ อันดับแรกยายเอียดก็จะพาเอาไปแช่ก่อนนะคะนี่ ยายเอียดเตรียมน้ำไปแล้วนะคะ จะพาไปแช่นะคะ พี่น้อง แช่ให้เขาเปื่อยให้เขาพุออกมานะคะ พี่น้อง ให้เขา อิ่มน้ำนะคะ ให้เขาอิ่มน้ำแล้วก็เขาจะเป็นเหมือนวุ้นเลยนะคะ เวลาเขาแตกออกจาก เม็ดเขานะคะเขาจะเป็นเหมือนผงวุ้นเลยนะคะ เป็นเหมือนวุ้นนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่เขา ก็อิ่มน้ำอิ่มตัวแล้วเป็นวุ้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวจะพาทำขนมนะคะ วันนี้นะคะ มาทำวุ้นกะทิ ลูกสำรองกันค่ะนะคะ เดี๋ยวมาชมค่ะนะคะ ค่ะนี่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่ก็คือหมากจองนะคะละเอียดล้างมือแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือเม็ดบักหมากจอง หรือว่าบักจองบ้านเฮาเนาะภาษาอีสานเรียก บักจองนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกน้ำสำรอง ลูกสำรองนะคะ นี่พี่น้องละเอียดเอามาแช่แล้วนะคะเขาจะ เปื่อยออก แบบนี้นะคะ เราก็จะมาเอาเปลือกแล้วก็เม็ดเขาออกนะคะเนาะพี่น้อง เขาจะมีเม็ดอยู่ข้างในนะคะ มีเปลือกมีเม็ดนะคะ เราจะเอาออกนะคะเนี่ยพี่น้อง มีเส้นจังสินะคะ เราจะเอาออกนะคะ เอาออกจนหมดเลยนะคะละเอียดจะพามาทำ วุ้นกะทิ วุ้นกะทินะคะวุ้นกะทิ ลูกสำรองนะคะ นี่พี่น้องประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะ เหมือนวุ้นเลยนะคะ เหมือนตัววุ้นเลยนะคะ นี่พี่น้องเอาเป็นของหวานก็ได้เอาไปทำของคาวก็ได้นะคะ เอาไปทำเป็นน้ำเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะ สาวๆก็จะชอบกินชอบดื่มกันนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพแล้วก็ลดความอ้วนนะพี่น้องเนาะนี่นะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ยายเอียดแกะออกแล้วนะคะ แกะเปลือกแล้วก็เม็ดออกแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่ลงไปแบบนี้นะคะนี่ยายเอียดก็จะทำจนเสร็จนะคะ เอาเปลือกแล้วก็เอาเม็ดเขาออกนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำ ยายทำของหวานนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่ก็คือนะคะ หมากจองด้วยพี่น้องนะคะ หมากจองภาษาอีสานเรียกหมากจองนะคะ ภาษาไทยเรียกลูกสำรองนะคะ นี่ก็คือลูกสำรองนะคะละเอียดแช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาเม็ดเอาเปลือกออกแล้วนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องละเอียดจะพามาทำวุ้นกะทินะคะ วุ้นกะทิ น้ำหมักจอง วุ้นกะทิลูกสำรองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือนะคะ เนื้อวุ้นนี่แหละนะคะ วุ้นลูกสำรองนี่แหละนะคะ แล้วก็ ผงวุ้นนะคะ พี่น้อง ผงวุ้นนะคะ แล้วก็หัวกะทินะคะ น้ำตาลเกลือนะคะ แล้วก็ กลิ่นวานิลานะคะ พี่น้องหรือว่านมแมวบ้านเฮาเนาะภาษาอีสานเขาเรียกนมแมวนะคะ แล้วก็จะใส่ใบเตยลงไปด้วยตอนที่เราคนเป็นตัว วุ้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกับยายเอียดนะคะยายเอียดจะใช้อย่างละครึ่งนะคะ ใช้ ผงวุ้นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นตัววุ้นนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ค่ะนี่นะคะยายเอียด ตั้งหม้อแล้วนะคะ ยายเอียดใช้น้ำแค่ครึ่งหม้อนะคะ พี่น้องนะคะ เพื่อทำตัววุ้นนะคะนี่นะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ ลูกสำรองนะคะ ผงวุ้นวุ้นลูกสำรองเนาะพี่น้องเนาะใส่วุ้นลงไปนะคะนี่พี่น้อง เนี่ย ใส่เม็ดเนื้อลูกสำรองลงไปนะคะ เนื้อเขานะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ผงวุ้นนะคะ พี่น้อง เราใช้ผงวุ้นแค่ครึ่งซองนะคะ พี่น้องยายเอียดใช้แค่ครึ่งซองนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไว้ใช้เป็นทำเป็น ตัวกะทินะคะทำเป็นตัวกะทิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะ มาคนให้ละลายนะคะ คน ผงวุ้นให้ละลายในน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะคนไปแบบนี้นะคะ โดยใส่น้ำตาลนะคะ นี่ก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ พี่น้องนะคะ ใช้น้ำตาลแค่ครึ่งกิโลก็พอนะคะ เราไม่กินหวานมากนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเพื่อทำให้มีความหวานแล้วก็กลมกล่อมนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่เกลือประมาณส่วนหนึ่งนะคะ นี่ก็จะคนไปแบบนี้แหละนะคะพี่น้อง คนไปให้น้ำตาล กับ เนื้อลูกสำรองของเราละลายนะคะ จะคนไปให้เขา งวดนะคะ ให้น้ำเขางวดนะคะ คนไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ พี่น้องเราถึงจะเอาไปเทใส่พิมพ์นะพี่น้องเนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือนะคะ นี่ก็คือวุ้นนะคะ เนื้อ ลูกสำรองนะคะ หรือว่าเนื้อหมักจองนะพี่น้องเนาะ ยายเอียดมาเคี่ยวใส่ผงวุ้นน้ำตาลกับเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อลูกสำรองนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะพาไป เทใส่พิมพ์นะคะ เทใส่พิมพ์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิใส่ กลิ่นหอมจากวานิลานิดนึงหรือว่าน้ำนมแมวเฮาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ยายเอียดจะพาเอาไปเทใส่พิมพ์นะคะ ตอนนี้ยายเอียดก็เคี่ยวมาได้แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำก็เหลือครึ่งหม้อแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะพาไป เทใส่พิมพ์นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง มาค่ะมากินวุ้น มากินวุ้นลูกสำรองกันค่ะ เนื้อลูกสำรองกันนะคะ นี่นะคะ นี่โอ้โหหอมหวานมากเลย มาชิมกับยายค่ะ มาชิมนะคะ พี่น้องนะคะ นี่คือเนื้อเขานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายเอียดก็จะพามาทำหน้าวุ้นนะคะ หน้าวุ้นกะทินะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนนี้เราจะเอาไปเทใส่พิมพ์ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันค่ะนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องนี่ก็คือเนื้อลูกสำรอง เราทำเป็นวุ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะพามาตักใส่พิมพ์นะคะ โดยยายเอียดใช้พิมพ์ที่ทำเป็นถ้วยข้าวนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นี่ก็คือ12อันนะคะ พิมพ์12อันยายเอียดเรียงไปแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ น้ำนมแมวเนาะน้ำนมแมวสักน้อยนึงเพื่อความหอมนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ มันจะฉุนนะคะ เราจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ อย่าใส่นิดเดียวนะคะ ใส่มากแล้วมันฉุนเกินไปนะคะอย่าใส่นิดเดียวเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็จะคนนะคะ คนในตัววุ้นนะคะ เดี๋ยวยายเอียดก็จะพามาเทนะคะ ทีนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ยายเอียดก็จะพามาเทใส่พิมพ์สวยๆนะคะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาเทใส่พิมพ์นะคะ เราจะใช้ถ้วยข้าวนี่แหละนะคะ เป็นตัวพิมพ์นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใส่วุ้นนะคะ ตัวพิมพ์นะคะ นี่คือตัวพิมพ์นะคะ พี่น้องนะคะยายเอียดก็จะเทใส่แบบนี้แหละ ให้เต็ม12ถ้วยเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปทำ หน้าวุ้นกันนะคะ โดยใช้กะทิเนาะ ตัวกะทิยายเอียดไม่ใส่น้ำตาลนะคะยายเอียดจะใส่กับเกลือนะคะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ กะทิสดแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ใส่ลงไปให้เขามีความ จับตัวเนาะพี่น้องเนาะเราจะมาเทใส่บน พิมพ์ขนมเรานี่แหละเป็นหน้ากะทินะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมตอนที่ยายเอียด ทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็คือกะทินะคะ หัวกะทินะคะ พี่น้องนะคะ หัวกะทินะคะยายเอียดก็จะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วก็จะคนนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ เราจะทำเป็นหน้าขนมนะคะ พี่น้องหน้ากะทินะคะ หน้ากะทิก็คือกะทิให้มีแค่ความ หวานกับมัน หวานหวานมันนัวนะคะ เพราะว่า ตัววุ้นเราทำหวานแล้วนะคะ ตัวขนมวุ้นเราทำหวานแล้ว แต่ถ้าจะเป็นกะทิก็คือ มีความมัน นะคะ มีความมันแล้วก็เค็มนะคะ มันก็เค็มสองอย่างนะคะ เราก็จะคนไปจนน้ำเขางวดนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาไปเทใส่ ตัววุ้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะยายเอียดก็จะคนไปแบบนี้แหละนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง หน้ากะทิยายเอียดเสร็จแล้วนะคะ หน้ากะทิยายเอียดเสร็จแล้วยายเอียดก็จะมาเทนะคะ เทใส่พิมพ์ เทใส่พิมพ์ วุ้นเราเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องหน้ากะทินะคะ นี่หน้ากะทิเทลงใส่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะสวยงามเป็นหน้ากะทินะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ยายเขาแข็งตัวแล้วนะคะตอนมาดูตอนที่ วุ้น น้ำบักจองนะคะ พี่น้อง วุ้นเนื้อบักจองนะคะ เขาเซ็ตตัวแล้วเขาแข็งตัวแล้วนะคะ ว่าจะสวยงามไหมนะคะ เดี๋ยวมาชมไปกับยายนะคะ ก็จะใส่แบบนี้แหละทุกถ้วยนะคะ ทุกถ้วยพิมพ์ละเอียดก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแยกชั้นนะคะ พี่น้อง แยกชั้น กะทิกับแยกชั้น ตัววุ้นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่พี่น้อง ค่ะนี่นะคะ สวยงามสวยงามนะคะ หน้ากะทิเราก็จะสวยงามนะคะ กินร้อนๆอากาศร้อนๆช่วงอากาศร้อนๆบ้านเรานะคะ เรื่องไทยอากาศร้อนๆนี้นะคะ กินเย็นๆนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เอาไปใส่เนาะไปใส่ช่องฟิตนะคะ ให้เขาเย็นๆกินหน้าอากาศร้อนๆนะคะ แบบนี้นะคะ มาชมค่ะมาชมนะคะ ตอนที่เขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินมาชิมกับยายเอียดค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูชมตอนที่เขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะ นี่ก็คือนะคะ วุ้นกะทิน้ำหมักจองนะคะ วุ้นกะทิลูกสำรองนะคะ เนื้อลูกสำรองนะพี่น้องเนาะ วุ้นกะทิเนื้อลูกสำรองของเราเสร็จแล้วนะคะ ยายเอียดทำเสร็จแล้วหอมหวานน่าอร่อยมากเลยค่ะนะคะ มาชิมกับยายเอียดค่ะนะคะ อร่อยอร่อยพี่น้องนะคะแซ่บนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่ก็คือพิมพ์แบบเป็นถ้วยนะคะ แบบเป็นถ้วยใหญ่เนาะ ถ้วยขนาดกลางนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดกลางนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วุ้นกะทิน้ำหมักจองนะคะ วุ้นกะทิหมักจองเนื้อหมักจองนะพี่น้องเนาะหรือว่าเนื้อลูกสำรองนะคะ นี่พี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ วุ้นกะทิ วุ้นกะทิ เนื้อลูกสำรองเสร็จแล้วนะคะ มาชิมกับยายละเอียดค่ะพี่น้องนะคะยายเอียดชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตักกระติ้งติ้งเด้อพี่น้องเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูดีๆ อร่อยอร่อยกับยาเอียดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องนะคะ อร่อยหอมหวานเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ กินตอนเย็นๆก็ได้ แล้วก็กินตอนที่เขาฟิตตัวแล้วแข็งแล้วก็ได้นะ อร่อยนะคะ พี่น้อง อากาศร้อนๆบ้านเราเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะนะคะ มากินกับยายเอียดค่ะ ขอบคุณนะคะ